สวัสดีครับ วันนี้ เอ็กซ์ จะมารีวิวนะครับ ผลงานรับซื้อวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็ที่มารีวิวก็คือว่าเผื่อเพื่อนๆพี่นะผ่านมาเห็น นะครับว่าเอ้ยแบบนี้ที่เอ็กซ์เขารับซื้อนี่ฉันก็มีนี่นะนะครับผมแบบนี้ฉันก็มีนะจะได้รู้ว่าราคามันอยู่ประมาณนี้ราคาเท่านี้นะครับผมนะจะได้มาดูด้วยกันเผื่อมีเยอะๆเนี่ยจะได้มาขายอีกได้นะเผื่อมีเยอะเจอเยอะจะได้มาขายอีกได้หรือว่าตัวไหนที่มีราคาเป็น rare item เนี่ยเราจะได้มาดูด้วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมนะเริ่มต้นกันเลยนะจ๊ะนะก็ไล่ไปที่เหรียญบาทก่อนเลยนะครับผมนะก็ รุ่นนี้นะครับผมนะจะเป็นเหรียญบาทหลังวัดพระแก้วนะครับผมนะเหรียญบาทหลังวัดพระแก้วแต่สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับก็สภาพไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะ X รับซื้ออยู่ที่เหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณนะครับผมนะ อ่าห้าบาทถึงเจ็ดบาทนะในสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็อยู่ประมาณห้าบาทถึงเจ็ดบาทนะครับผมนะต่อไปเรามาดูกันก่อนนะครับแป๊บนึง กล้องขยับแป๊บนึงนะครับ นะครับผมนะต่อไปนะครับผมนะก็จะเป็นพวกนะครับอันนี้เขาเรียกว่าตาแผ่นดินนะครับแบบนี้เรียกว่าเหรียญตาแผ่นดินนะครับผมนะแต่เป็นเป็นเหรียญตาแผ่นดินนะปีสองพันห้าร้อยห้านะครับผมก็เอ็กเคยบอกไปแล้วนะว่าถ้าช่อมงกุฎชี้ไปที่ยอยักษ์เนี่ยมันจะมีราคาแพงนะครับ นะถ้าช่อมงกุฎชี้ไปที่ยอยักษ์เนี่ยมีราคาแพงนะแต่ว่าอันนี้เป็นตัวธรรมดานะเป็นเหรียญตัวธรรมดานะครับผมนะก็ไม่ได้ชี้ไปที่ยอยักษ์นะครับผมนะเป็นเหรียญตัวธรรมดานะชี้ไปที่ระหว่างกลางแบบนี้เหรียญประมาณสามบาทถึงห้าบาทนะครับผมนะก็ร้อยเหรียญเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อยอยู่ที่สภาพนะครับไม่แพงนะเพราะว่าตาแผ่นดินเนี่ยถ้าไม่ได้ชี้ไปที่ยักษ์เนี่ยจำนวนการผลิตแปดร้อยล้านเหรียญนะครับผมนะแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมนะเจ้านี้มีมาทั้งหมดนะหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมนะสี่ร้อยห้าสิบเหรียญนะครับแบบนี้รับไป เก้าพัน นะครับผมนะเหรียญบาทตราครุฑนะครับผมนะสี่ร้อยห้าสิบเหรียญแบบนี้นะรับ เก้าพัน นะครับผมนะก็อันนี้เป็นเหรียญตราครุฑปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับผมนะเป็นเหรียญตราครุฑปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะเผื่อเพื่อนๆพี่นะใครที่มีแบบนี้นะครับผมนะก็มีเยอะเนี่ยจะได้รู้ว่าเออโอเคถ้าถ้ามันมันมีเยอะมันถึงจะขายได้นะครับผมนะถ้าเป็นตัวธรรมดาอันนี้คือเขาเรียกว่าไม่ต้องดูเลยนะครับว่ามันจะกลับหัวไม่กลับหัวไม่ต้องสนใจนะครับผมนะถ้ามีเยอะๆแบบนี้นะครับผมนะอ่าห้าร้อยเหรียญก็ หนึ่งหมื่น นะสี่ร้อยห้าสิบเหรียญแบบนี้ เก้าพัน นะครับผมนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีแบบว่าเป็นตัวพิเศษเช่นด้านหัวและด้านก้อยเนี่ยเขาหันไปอ่าไปทางเดียวกันแบบนั้นถือว่าเป็นตัวพิเศษนะครับแบบนั้นเหรียญละห้าร้อยถึง ห้าพัน แต่ถ้ามันหันไปคนละทางหรือว่าเราไม่อยากดูนะครับว่ามันจะหันไปทางไหนก็แบบนี้ เก้าพัน นะครับแบบนี้ เก้าพัน นะครับผมอ่ะมาดูกันต่อนะครับผมนะต่อไปนะรุ่นนี้นะรุ่นนี้เป็นนะครับผมนะเหรียญยี่สิบบาทสามรอบนะครับผมนะแบบนี้รับซื้ออยู่ที่นะครับผมนะเหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยนะอันนี้เป็นตาแผ่นดินรอห้านะครับผมนะในสมัยรัชกาลที่ห้านะไม่มีรอสอนี้สามร้อยถึงห้าร้อยนะครับแล้วเกิดใครโชคดีเจอรอสอหนึ่งสองศูนย์ เอ็กซ์ รับซื้ออยู่ที่เหรียญละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะครับผมนะสวยๆอาจจะได้ สองหมื่น อันนี้เป็นเหรียญบาทรอหกนะครับผมนะก็รับซื้ออยู่ที่เหรียญละนะครับผมนะอ่าสี่ร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับอยู่ที่สภาพอันนี้เป็นเหรียญนะครับผมนะสิบบาทนะครับผมนะเหรียญสิบบาทปีสองห้า ห้าสามหนึ่งนะครับผมนะแบบนี้รับซื้อเหรียญเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน แล้วก็วันนี้โชคดีได้เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกมาเยอะเลยนะครับ X รับซื้อนะครับผมนะปีสองห้าสี่หกนี้รับซื้ออยู่ที่เหรียญละนะครับผมสามร้อยนะครับมีกี่เหรียญก็รับนะครับย้ำนะครับมีกี่เหรียญก็รับหนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญรับหมดอันนี้คือปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะรับซื้อเหรียญสามร้อยถ้าเกิดใครโชคดีมีเหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่ศูนย์รับซื้อเหรียญละ สี่พัน เจ็ดพัน นะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าหนึ่งแล้วก็สี่หกเนี่ยเอ็กได้มาอีกเจ้าหนึ่งด้วยอีกเจ้าหนึ่งก็มีสองเหรียญนะครับผมนะแบบนี้ให้หกร้อยนะสองเหรียญหกร้อยแล้วก็อันนี้มองอาจจะมองไม่ชัดนะครับผมนะเป็นเหรียญห้าสิบตังค์ปีสองสี่เก้าสามตัวหนาแบบนี้รับซื้อเหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะเหรียญสิบบาทเนื้อเงินนะเป็นเหรียญสิบบาทเนื้อเงินคลองลาดนะครับผมนะแบบนี้ X รับซื้ออยู่ที่เหรียญละนะครับผมนะเหรียญละนะเหรียญละห้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับผมนะถ้าเกิดว่ามีเป็นถุงจะได้ราคาแพงมากกว่านั้นแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญบาทปีสองพันยี่สิบเก้านะครับผมนะรับซื้อเหรียญละสองร้อยถึงห้าร้อยบาทแล้วก็มีชุดนี้ด้วยวันนี้วันนี้มีดราม่านะครับผมมีดราม่ารุ่นนี้ด้วยนะครับผมเนื่องจากว่ามีพี่คนหนึ่งบอกว่านี่ใช้ X ไหมเนี่ย X ตีราคาไว้ สองแสนห้าหมื่น นะครับผมรุ่นนี้นะคุดเฉียงคุดเอียงคุดข้างเนี่ย X ตีราคาไว้ให้เขาเนี่ยสองแสนห้าหมื่นนะครับผมนะใช่ พี เอ็กซ์ หรือเปล่าเขามายันร้านเลยนะครับผมนะก็ดูให้เขาแล้ว เป็น X ปลอมนะครับผมนะเป็นเอ่อเพจที่เลียนแบบนะครับผมนะเพจที่เอารูป X ไปใช้โดยไม่รับอนุญาตนะครับผมนะปลอมปลอมรูป X ปลอมเป็น X นะครับผมนะแล้วก็ไปหลอกให้ราคาแพงแล้วก็หลอกให้ลูกค้าโอนเงินนะครับแต่ว่าพี่ก็โชคดีที่ยังไม่ได้โอนเงินนะฉะนั้นจะขายเหรียญเก่าเป็นเก่าห้ามโอนเงินทุกกรณีนะครับผมนะใครที่มีแบบนี้นะครับผมนะก็สามารถติดต่อนะครับผมหา X ได้นะจำไว้อย่างเดียวอย่าโอนเงินเขาจะให้ราคาแพงเท่าไหร่ก็อย่าโอนนะครับผมนะใครที่มีแบบนี้ติดต่อหา X ได้เลยมีมากมีน้อยลองส่งภาพมาดูก่อนเผื่อมันจะมีราคามากกว่าที่เราคิดนะครับผมน่ารับจริงซื้อจริงเอ็นนครปฐมครับ